ไม่ถนัดฝั่งนู้นผมถนัดฝั่งนี้
บ้านเราอย่างเหงา
อยู่ลำโพงของเราไอ้ครู
เอ้ย เฮ้ย เป็นไงบ้างฝั่งนู้นกินของหวาน
สบายดี
ทางนี้ก็ของหวานเหมือนกัน
อร่อยอร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
ของหวาน เหมือนกันได้ออกกำลังกายเลยอ่ะนะ FC สงสัยจะของคราวนี้แหละ
นี่นะคะเราใส่ฟางกลบแล้วต่อไปก็มันก็จะชุ่มชื้นขึ้นนะคะ FC โอ้ FC ดูดินนะคะแบบดินแข็งมาก
ได้รึงจิกเกอร์ ภาษาเขมรเราเรียกว่าได้รึงจิกเกอร์แปลว่า
โอ้ได้เรื่องได้เรื่อง
แข็งโป๊ก
เรื่องคลัง
ได้เรื่อง
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เป็นไงบ้างฝั่งนู้น
โอ้ยอร่อยอร่อย
โปรดอย่าถาม ว่าดิน แข็งมากแค่ไหน ฉันตอบไม่ได้
เช้านี้คงไม่เสร็จหรอกนะ FC
ว่ามันนั้นแข็งมากมายเหลือทน เดี๋ยวตอนเย็นนะพี่เฟื่องอีกรอบนึง คือถ้าเราทำติดติดติดกันไปเรื่อยเนี่ยมันจะล้ามันไม่ไหวหรอก เราก็ทำให้สุดแรงของเราไปก่อนในรอบเช้านะฮะเสร็จแล้วก็ นะกลางวันเราก็จะมีหลายอย่างที่ต้องทำนะฮะไม่ว่าจะเป็นเก็บข้าวที่เรานวดเมื่อ2 คืนก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยววันนี้ไอ้ชัยจะไปซื้อกระสอบนะฮะมาบรรจุข้าวแล้วนะครับผมเสร็จแล้วก็ ปรับภูมิทัศน์รอบห้องน้ำนะฮะ
วันนี้มีแต่งานหนัก
เสร็จแล้วก็ หรือว่าเราจะไปเกี่ยวข้าวด้วยเพราะข้าวมันสุกพอเกี่ยวเลยเด้
ยัง
ย่างบ่
เกี่ยวเรา ก็เกี่ยวตามทางนี่แหละ ที่เกี่ยวทาง
เสร็จแล้วก็ นะพอตกบ่ายนะฮะเราก็มาปลูกนะดอกดาวเรืองอีกรอบหนึ่งนะครับ นะเดี๋ยวพี่เสือจะพาไปดูนะฮะที่ปลูกเมื่อวานนี้นะฮะทุกคนนะครับ หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะว่าตอนที่คุณลุงคุณป้า ก่อนที่จะเดินทางไปศาลนะท่านก็ได้มาปลูกนี่นะฮะ ดอกดาวเรืองหนึ่งแปลงแรกแล้วนะฮะป้าบอกว่า
โอ้ย
ริมนี้ให้ปลูกเป็นแปลงแปลงละ9ต้นนะฮะทุกคนนะ ขั้นระหว่างต้นกล้วยแต่ละต้นนั่นเอง นี่นะอันนี้คือที่ลุง
อยู่นี่เด้ออยู่นี่เด้อ
ที่ป้าปลูกแล้วนะ แปลงแรกนะฮะป้าแตนเป็นผู้ปลูกเนาะนะครับผม นะแปลงที่สองอันนี้เฟื่องบุญชูชาแนลเป็นคนปลูกนะฮะ
โอ้ ย เขาปลูกในที่ร่มจังเลย
นี่คือแปลงที่สอง ล็อกที่สอง อันที่สามเป็นของใครครับผมนะ สวยกว่าใครๆนะดูบอกเลยว่าสวยที่สุดนะครับ
แล้วดอกเรา หมด
เพราะว่าอะไรที่เสือเอาพันธุ์ฝรั่งเศสนะอันนี้เขาเรียกว่าดาวเรืองพันธุ์ มาไว้ตรงกลาง นะเสร็จแล้วก็ฝั่งซ้าย4ต้นฝั่งขวาอีก4ต้นนะก็ใช้สีเดิม เห็นไหมฮะ คือเป็นบุคคลที่มีไอเดียอันบรรเจิด มี จินตนาการมโนเลิศล้ำนะ น่าจะเป็นเสือผา ไม่ต้องพึ่งใครนะฮะ นี่นะ สไตล์พี่เสือ
คนน้อยทำงาน
ต้องไม่เหมือนใครต้องไม่ซ้ำใครนะ ล็อกต่อมาเป็นของ หมวดรุ่นเด้อ ล็อกต่อมาเป็นของแม่สตอรี่กันนะแล้วต่อมาก็เป็น ปลูกนู่นนู่นนู่น ปลูกตั้งแต่หน้าขาวถึงหน้าขาว
เฟื่องยกจอบจะไม่ไหวค่ะ FC เพราะว่าเฟื่องปวดเอวเนาะมันก็เลยแบบไม่อยากฝืนมากไม่อยากที่จะ หักโหมมากนะคะเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวเฟื่องจะเดี้ยงเหมือนเมื่อวานทั้งวัน ขอบพระคุณนะคะ FC นะคะ ดันให้ได้500ไลค์นะคะ FC ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ
ส่วนแนวโน้นนะฮะที่พี่เสือ กำลังปลูกนะครับเพื่อนๆนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บอกครับว่าเราจะปลูกดาวเรืองนะที่ให้เต็มสระตรงนู้นนะด้านหลังนะตรงนั้นเสร็จแล้วต่อไปเราจะเอาต้นดาวเรืองมาปลูก